หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA 4 ต้องที่นี่เลยครับ เพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat มีบริการรับซื้อและขาย ID FIFA 4 มีทั้งทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่ตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน แต่ยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยาก และบริการโอน M ใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
Let the darkness take control.
โอเคครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Thierry Henry ปีใหม่เลย Icon Moment ก็ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เลยครับ ก็นี่เพิ่งจะมีโอกาสได้จับมัน มาลงสนาม เพื่อที่จะมารีวิว เดี๋ยวไปดู stat มาก่อนเลยดีกว่าแบบเริ่มต้นเพียวๆเลย ยังไม่ต้องพูดถึงวิธีการที่จะไปคว้ามันมานะ ก็ปีนี้จะห่างจากไอคอน ปกติเลย stat ห่างกันที่ 10 เลย ถือว่าเยอะมากๆ ตัวหนึ่งเลยอองลีปีนี้ก็จะที่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นปีที่ 2 ถนัด 2 เท้า รูปร่างก็ยังเหมือนเดิมครับ สูง 188 น้ำหนัก 83 รูปร่างก็ยังเป็นผอมอยู่ แต่ FP ที่เพิ่มเข้ามาก็ เพิ่มขึ้นไป 4 เลย ถือว่าเยอะมาก เดี๋ยวมาดู stat กัน เริ่มต้นวิ่งที่ 130 อันนี้คือไม่ได้รวมเวล 5 ไม่ได้รวมเลยนะครับ อันนี้คือเพียวๆเลย ก็ speed ต้น 129 จบสกอร์ 129 พลังการยิง 124 ยิงไกลก็ 125 เลย ยิงโค้งเริ่มต้นที่ 130 คล่องตัว 130 คือ เอาเป็นว่าผมว่าน่าจะเป็น striker ตัวหนึ่งที่ ครบเครื่องมากๆ ในทั้ง ความเร็วการจบสกอร์ลูกกลางอากาศ ผมว่ามีหมดความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเริ่มต้น 115 คือน่าจะเป็น striker เบอร์หนึ่งเลยณตอนนี้นะ ผมว่า ในความคิดของผมนะ ย้ำว่าในความคิดของผมนะครับ ผมว่ามันดูครบเครื่องมากอะ่ะ มันมีทุกอย่างที่กองหน้าตัวหนึ่งควรจะมีเลย เดี๋ยวมาดูพลังแฝงกัน skill move ของมันอยู่ที่ 5 ดาว พลังแฝงก็สิ่งที่แตกต่างจากไอคอนปกติก็คือจะเป็นเทคนิคที่เพิ่มเข้ามาครับ ก็จะมีปีนี้ก็จะมี speed drift finesse shot playmaker หลักๆ นะ ก็จะ เลี้ยงบอลดี ปั่นโค้งดีประมาณนี้ครับผม ประวัติของมันก็จะอยู่เคยอยู่อาร์เซนอลบาซ่ายูเว่ที่เป็นหลักๆ ก็สำหรับใครที่เป็นสาย full team น่าจะชอบอยู่ ก็น่าจะ วิ่งกันแบบหูดับตับไหมอยู่ ยูเว่อย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าน่าจะโกงมากๆสำหรับตัวนี้นะ น่าจะเป็น ตัวโปรดปรานของใครหลายๆคนอยู่สำหรับอองลี ส่วนวิธีการที่เราจะไปครอบครองมัน ซึ่งเราจะไปซื้อตอนนี้ก็คงน่าจะยังไม่มีขาย แล้วก็อาจจะต้องทำการ แลกเอา ก็คือ ตอนที่เราจะมีไอคอน moment ได้เนี่ย เราจะต้องมีไอคอนปกติก่อน ใน คลาสที่มัน บวก 5 แล้ว เราก็จะมาทำการแลกเปลี่ยนตรง agent ตรงนี้ครับนี่ วิธีการของมันนะ ต่อมากดแลกเปลี่ยนนักเตะเลย ก็จะมีกระบวนการต่างๆ ก็เดี๋ยวเราก็อันนี้ก็ น่าจะ กดกันได้แหละ อันนี้ก็วิธีการแรกก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะได้ไอคอน moment มาละ แต่วิธีการที่จะแลกเปลี่ยนของมันนี่แหละ ผมว่าค่อนข้างยากนิดนึง ก็คือเราต้องใช้เหรียญ ถ้าสมมุติเราอยากที่จะทำให้ไอคอน moment เนี่ยมันอัปเกรดได้ หรือว่าจะ ซื้อขายได้ก็คือต้องใช้เหรียญเข้ามาครับ ก็คืออองลีของเราก็ได้อยู่ที่ประมาณ 600 เหรียญ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ วิธีการหาเหรียญก็คือ ต้องเติมอย่างเดียวครับ ณ ตอนนี้นะ จะต้องเติมอย่างเดียว ซึ่งใช้เงินแบบเยอะมากๆ ก็คือ 5,000 บาท จะได้ 25 เหรียญ ก็คือ 10,000 บาท ใน 10,000 บาทเนี่ยเราจะได้แค่ 25 เหรียญครับ ก็คือ เราลองไปนั่งคูณกันกว่าจะได้ 600 เหรียญ จะต้องเติมมันเท่าไหร่นะ น่าจะหมดกันเยอะอยู่ ซึ่งผมยังไม่แนะนำให้ตีบวกไม่แนะนำให้มัน เอาเหรียญไปแลกตอนนี้มันดู บานปลายเกินไปครับ มันดูแต่ถ้าใคร มีงบหรืออยากแลกอะไรก็ ไปลองดูกันได้ <laughs> เดี๋ยวมาดูใน full team กันบ้าง สำหรับอองลี แต่อันนี้จะเป็น full team แบบ 7 ตัวนะครับ อันนี้คือขาดไปตัวหนึ่งก็ ยังไม่ครบทีมเท่าไหร่ การ stat คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็วิ่งเกือบ140เลย138คือที่สุดอะจากที่ลองมานะ ที่สุดจริง ไม่มี คือเล่นมายังแบบยังไม่มี ไม่รู้จะติอะไรนะ ลูกยิงไกล การปั่นโค้งอะไรอย่างนี้คือ ดูดีมากครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมมันดีกว่า ผมว่าเราน่าจะพลังอะไรแล้วน่าจะไอ้นี่กันละ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมมันดีกว่าครับ พี่เชียร์มาดริดมาดริดแพ้ เออวะหรือมันเป็นเพราะพี่วะ อีกแล้วเหรอ ไมเคิล04อีกแล้วเหรอ ออนมิน โอ้โหองลียังหม่งเฉยเลย รอสวน ไปดิองลี โอ้โหเร็วมากโอ้แล้วเร็วมาก โอ้โหยิงเสาแรกไม่เป็นผล ขอแบบ โซโล่เลยนะ ดูดิ ไม่เก่งมากเลยดูเร็วมากเลยดูพลิ้วมีเขาด้วยปีนี้ The King อองลี กดไป1ละ ไม่ดูเก่งจริง โอ้โหดูดิ อู้ องลีอ๋อมันต้องยิงยังไงวะ แต่เร็วมาก วาลานเน่ องลีไป สวยงาม ก็คือต้องเข้า ต้องได้ลูกยิงแบบเหมือนคนไม่มีแรง โอ้การแทง อิมิชแต่คือถ้าได้วิ่งนี่คือหายจริงอองลีปีนี้ เร็วแรงทะลุนรกมาก The King เราแทงอีกแล้วไปดิ โอ้ดูแข็งแกร่งด้วย โอ้โดนลุมสองก็ไม่ไหวว่ะ ยังไงเราได้ครับ หนัก ปาดเข้าไป นี่ไง แต่ตอนเดบอยเจ็บนี่ผมเอาแล้ว อาถรรพ์เป๊ปกวาดิโอล่ามาแล้ว โอ้ดูองลีทุกคน โกนี่คือกระโดดมั่วซั่วเลยอะ ถ้าอยากให้มา วาดลวดลาย โอ้มั่วซั่วแล้วเอา โอ้โห The King ก็คือ The King โลตัสทูโลตัสทู แทงดิ ยิงยังไงอะ เสาแรกโอ้โหมันคมจังว่าเสาแรก The King โอ้โหดูดิ ดูมันทำ มันเร็วมากและยิงแรงมาก อุ้ย จะบ้ากันละมัง เอาขออนุญาตวิ่ง ไป ดูดิ โอ้ เอาองลีนี่ไง การยืนตำแหน่ง The King นี่มันโกงมากเลยอะ โกงมาก จังหวะวิ่งแบบ วิ่งสดๆก็เอาไว้อยู่แล้วอะ แล้วมันจะมีอยู่ครับไอ้ ซูม power shot มันจะเขียนอยู่ นี่ไงอองลีว่ะดูการยิงตำแหน่งเดี๋ยว The King กุลิตน่าจะต้องไอคอนนะครับ ไอ้ท่านี้ผมยังหลอกไม่ได้ ทีเดียวคืออยู่ อุ้ย ผมจริง Power Shot ขององลี นะความเร็ว ยิงไป4ลูกแล้วอะนัดหนึ่งคือมันยิงแบบ 3-4 ลูกตลอดอะองลี เดอะแบกจริงว่ะ ได้ทุกกระบวนท่า <laughs> ซ้าย5ขวา5ของจริงบอมเข้าไปเลย อ่ะ เมื่อกี้ก็ไปดูไฮไลท์กันละ ก็จากที่ผมลองมาอะไรหลายๆอย่างนะในอองลีนะครับก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมัน ผมว่าให้เป็นเบอร์1อ่ะเดี๋ยวลองเทียบพลังดูคือพลังมันเวอร์มากครับอองลีปีนี้นะคือให้เลยอ่ะผมยกให้เป็นเบอร์1ของ striker ยุคนี้เลย คือโดอ้วนบวก5ยังสู้ไม่ได้อ่ะพลัง120อันนี้122คือพลังข้างในก็ห่างกันเยอะมากยิงโค้งต่างกัน10เลย สรีระดีกว่าด้วยครับ ความเร็วการยิงไกลพลังการยิงคือเหมือนมันเติมเต็มทุกอย่างที่โดอ้วนมันเคยมีอ่ะ ที่โดอ้วนมันไม่มีสิต้องใช้คำนี้ คือความเร็วโดอ้วนมีความเร็วจะห่างกันไม่เยอะมากแต่อองลีจะมาเติมเต็มตรงเรื่องของพลังการยิงแล้วก็การยิงไกลที่แบบ บูทขึ้นมาเยอะมากสรีระดีหม่งบอลดีก็ ลองไปจับกันได้ครับ ก็จะบวก5ไอคอนปกติถ้าจะนำไปแลกก็อยู่ประมาณนี่ 470,000 ประมาณนี้ครับ 400,000 กว่าใครที่มีไอคอนบวก5อยู่แล้วก็แนะนำให้ไปแลกเลยก็ลองดูครับลองดู ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ก็ติดตามเลยนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าส่วนใครอยากมาพูดคุยกับผมก็เจอกันใน stream ไลฟ์สดแล้วกันนะ ไปแล้วครับไปละ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ